ได้ดูไหม
ดูดูดู
เออเล่นเป็นอยู่แล้วดูคลิปพี่เอกยังไงก็เล่นเป็น
Iron Work of
เอาอย่ามาสอนเพื่อนเล่นเลย บอกไปดูคลิปพี่เอก โอ้ยเอาเปิดผิดมาลาก่อน
อุ้ย
โจอี้เล่นผีพยาบาลเหรอ
Offering
ไอ้ผีโจอี้มันทำอะไรได้วะ
บลิงได้
เชี่ยโคตรเจ๋ง
นั่นไงแบ็กเมจิก
โอ้ยสั่นแป๊ก อ๋อ Offering เอ้ย add-on มีการระยะบอกด้วย
โอ้ย
<laughs> ยกโดนคนแรกเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย สำลักเมื่อกี้
ซ่อมยังไงวะ โอ้ยเชี่ย โอ้ยเดี๋ยวว่าดิ
ลาเต้อยู่แถวนั้นลาเต้อยู่แถวนั้น
ปั่นไฟสิลูกปั่นไฟ
โจอี้กูกลัวนะเว้ย อะไรวะ
<laughs> ไม่เห็นน่ากลัวเลย
แหม
ไปล่าคนดีกว่า <laughs> โยกตายเร็วมาก
การกดจะไปกำยับอย่างนี้ทำไมมัน
กดรัวๆเว้ย
ไม่ฉันรัวนั่นไงประเด็น
อ๋อ โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ my god
ไอตัวเครื่อง generate โจอี้ โอ้ยมันแหลกมันแหลกเดี๋ยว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 
แหลกเหรอปล่อยไปก็ได้สงสาร ไปหาคนอื่น
เดี๋ยวไม่สงสารกูมั้งเหรอ
<laughs>
จัมโบ้มันแหลกด้วยเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้กระเพกกระเพก
เอ๋ ใครจ้าใครใครวิ่งวิ่งเร็วเลย
เอ้ยอ้าวทำไมไม่เห็นโจอี้วะ
มันดู stamina ตัวเองยังไงอ่ะหรือว่า วิ่งได้เรื่อย
วิ่งได้เรื่อยๆไม่หมดเลย
ๆอ๋อ
แต่อย่าลืมว่าวิ่งแล้วทิ้งรอยเท้านะ อุ้ยมีคนมาปั่นแถวนี้ยัง บอกทำไมอีโจอี้อุ้ย
โอ้ย พลาดนิดเดียวเองโถ
โจอี้มันเห็นรอยเลือดป่ะวะ
เห็น
อ้าว
อ้าว แมว
โอเคคุณบอล
แมวไปแล้ว
โอ้ย last one is good เหรอไม่เอากูไม่เอาเป็นคนสุดท้าย อุ้ยนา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 ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลาเต้ฮิวก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องหลุดแน่ๆเลยว่ะไม่ถึงไหมเนี่ย ไปลากคนต่อ
อ่ะกูยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อย่าพึ่ง
เอ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไปช่วยได้นะ นี่กำลังเดินไปช่วยแล้วเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปลากคนอื่นดีกว่า
อุ้ย
ลาเต้
อืม
โอ้จะรีบตายทำไม
ทำไมกูหลุดเฉยเลย
ตายกันเร็วจัง
กด spacebar อยู่นะ
โจอี้เด็ดมันกา
ยังไม่สะใจอีชอยเลย
จุ้ยไม่ได้ตามมาใช่ไหม
มันจะมีเสียงหัวใจอยู่อะ
ใช่ ใช่
เสียงหัวใจขึ้นก็บอกนะ
นั่นแหละ <laughs> จะไปบอกทำไมเล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงหัวใจ เสียงหัวใจไม่ขึ้น
อีดอกมด
อีดอกอี้
ตรงนั้นแน่เลย
generator อีกอันหายไปไหนหมด
ระวังจาลาเต้จ๋า ลาเต้ไปประตูเลย
อยู่ไหนนอโอ้ยหน้ามืด
ไหนวะ
หมด
เชี่ย
ไปประตูกันเลย
มันเอากูว่ะ
โอ้
มันรู้ว่า วาร์ปไม่มีผล เฮ้ยอะไรโจอี้ปล่อยเพื่อนหน่อยดิ ตาเมื่อกี้ยังปล่อยให้เขาปั่นไฟตั้งนานเลย
เมื่อกี้เราก็ปั่นไว้แค่ไม่เราไม่เสร็จเฉย
เฮ้ย
ๆไปไหนละ ไปไหนละนางมด เอาลาเต้ดีกว่า
ไหนวะ
ลาเต้
อย่าดิ
ลาเต้
เฮ้ย โอ้ยมันวิ่งได้ มันจูไม่ได้ อุ้ย โจยี่อย่าแกล้งคนเล่นใหม่
ทำไมอีบอสอยู่ได้วะ อ้าว
เอาเดี๋ยว ก็ผิด
โอ้ยแต่ละคนช่วยกูไม่ได้เลย
ก็ผิด
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่ลนนะใจเย็นๆ
ตรงนี้กูขอลอกคนไม่ได้เลย
โอ้ยน้ำมูกไอล่า
โจอี้คิดถึงอดีตที่ผ่านมาเราสองคนเป็นเพื่อนรักและช่วยกัน
ไปไหนละ ไปไหนละ
เกลียดอ่ะ
ไอ้กด recovery นี่คือแบบสักพักนี่คือมัน
กดค้างไว้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนมาช่วยมันจะ ยกขึ้นเลย
อ๋อ เนี่ยโจอี้อยู่แถวศพเราอะ ถ้ามันเหลือ generator เดียวมันก็แบบ
หมดอยู่แถวนี้
ยาก
หมด
ไปแล้ว
โอ้ยแป๊ก โอ้ยฟันไม้ เบื่อจัง
รีโคไปสิลูกรีโคไปรีโคไป
กดให้เต็มกดให้เต็มกดให้เต็ม กดให้เต็ม
โอ้ย โอ้ย
นอน ลุกขึ้นแล้วก็นอน
ไม่ทันได้ขึ้นเลย
โอ้ยไม่เอาแล้วชีโจอีดอก
ไปไหนละ หม ด <laughs> ปัดว่าว
เกลียดเสียงอะแล้วมันหัวเราะด้วยอะ
อ๋อ มีกระเป๋าพยาบาลเหรอกระเป๋าพยาบาลเหรอ เออ
เกลียดพี่โจ
ไปหาลาเต้ก่อน อยู่ไหนแล้วนะ
มึงพูดได้แบบเยี่ยมมาก
ไม่บอกหรอก
จะหาลาเต้ก่อนพูดเหมือนแบบไปหาแบบนะ
ไม่บอกหรอก
อยู่ไหนวะลืมเนี่ย
ไม่บอกปล่อยให้งง
เฮ้ยลืมไปมีคนกดตะขอไว้นี่สบายแบบ
ข้ามาช่วยกันลุกขึ้นได้ไหม
โจอี้จะแขวนกูเหรอไม่มีทาง
เอามดไปแขวนกันดิ
โจอี้เราคานออกประตูแล้วเนี่ย
โด
มันคานออกประตูได้ไหมถ้าสมมติประตูเปิดแล้วอ่ะ
ฉันว่าได้
ได้
แต่ดูจากความเร็วอะ
ประเด็นคือคาออกไม่ได้เพราะประตูยังไม่เปิด
โอ้จะขาดใจตายนะเลือดหาย
หาไม่เจอ มดก็หายเนี่ย
ชุดเรานี่คือนอน กลมกลืนกับหญ้าเลยเนี่ย
หายไปไหนกันหมดตอนนี้เอามดไปแขวนก่อนดีกว่าโธ่
บ๊ายบาย
ประตูอยู่ข้างหน้า
ไหนตรงประตูเหรอ ได้
โจอี้ไปหามันก็ได้คือแบบ กำลังจะตายแล้วอ๋อเออตาย
ตายเลย
เออได้
แล้ว
ตายประตูเปิดพอดีอ้าวประตูอ้าวประตู
แล้ว
ประตูประตูอยู่ข้างหน้านั่น
ประตูอะไรประตู
บายบายเจออี้ไปแล้วนะบายบาย
อย่ามาหลอกซะให้ยาก
มีกูลงไปนานละ
มดเป็นน่าสงสาร
เราจะหายไป
ถ้าฆ่ามดไม่ได้โจอี้แพ้
จงยอมรับในความพ่ายแพ้ของแกซะ
<laughs> หาไม่เจอเนี่ย ได้ มีเสียงแป๊บ
ตะขอนี่มันขึ้นใหม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตะขอตรงนี้ไม่มีนะ
มี
อยู่ดีๆก็มีซะงั้น
อยู่แล้ว
หรอเมื่อกี้เรามาปั่นไฟไม่เห็นมีเลย
คือใหม่ก็โกงดิ ไม่งั้นคนแม่งกดตะขอแม่งก็ได้กดใหม่อีก
ในกรณีที่แขวนแล้วตะขอหายไง
เออ
โอ้ย
ผีพยาบาลที่มันวาร์ปได้
โจจะแพ้แล้วว่า
เจอผีพยาบาล เราว่าเราเก่งขึ้นกว่าเราแรก ลูกมาตกใจ
ว้ายโจอี้
กรีดกรีดสิวแตกแล้วน้อง
วายโจอี้
หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนหลบอยู่ตรงไหนบนบ้าน
นอน นอน นอนจนเลือดไหลตาย